มากันแล้วเกม FC 26 มันเล่นในระบบ เขาเรียกว่าอะไร ผมไม่แน่ใจนะเพื่อนๆน้องๆ
It's a beautiful day for football. I hope we see a great
เล่นในมือถือใช่ไหม
Well, hopefully we
แต่รู้แล้วนะว่าผมเล่น FC Mobile อยู่เห็นรีวิวมานะ EA นี่ภาพมันสมจริงมากนะ แล้วจะเปิดจอง Pre-order ด้วย ถ้าใครมีข้อมูล ที่แม่นก็ ลองเอามาคอมเมนต์ได้นะ ภาพสมจริงมีการเคลื่อนไหวแบบ3มิติ ทำกราฟิกนะ ภาพสวยนะ ลักษณะมันบุคลิกเหมือนตัวคนจริงๆนะ Dribbling Dynamic นี่ เคลื่อนไหวโลก นะสเปอร์ซอน ก็ อันนี้ชอบเล่นเกมบอลอยู่ผมรู้ว่ามีเปส นะซึ่งผมเล่นแล้วมันรู้สึกไม่ใช่ธรรมชาติ นี่เอ็มบัปเป้เป็นพรีเซนเตอร์มันไม่เป็นไม่เข้ามือก็เลยมันไม่เข้ามือนี่ ครับกราฟิก ที่เป็น3มิติครับที่ยังไม่ได้ปรับแต่ง นี่ รู้สึกว่าภาพมันจะสมจริงมากกว่า เราพูดถึงเรื่องภาพสมจริงกราฟิกนี่นะ จูด เดี๋ยวดูว่ามันมาในแพลตฟอร์มการเล่นแบบไหนแล้วกันเนี่ย ลักษณะการแต่งเข้าโหมดแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นใน มือถือนะ คงไม่ใช่ใน PC นะครับใครมีข้อมูลคอมเมนต์ได้นะว่าผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นเกมพวกนี้ได้ประมาณสัก 2-3 เดือนนะ FC นะ FC Mobile รีวิวอยู่ในช่องนะครับ นี่อิบราสลอตันโอ้โหหน้าเหมือนจริงมากเลยการทำกราฟิกสวยงาม นี่เป็นส่วน Animation Pro Mode นะครับ โอเค สบาย โอเค